วันนี้ท่านเป็นรองนายก ท่านอย่าเพิ่งคิดว่าท่านยิ่งใหญ่นะท่านยิ่งใหญ่ครับฟ้า ท่านจะตำหนิตำรวจยังไงก็ได้ไม่ใช่ครับตำรวจมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับนะ ผมเรียนให้ทราบว่า เรื่องนี้ นะครับ พี่เต่าจรูญเกียรติปานแก้วเป็นคนตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่เรียกว่าตรงฉินที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่ ไม่รับเงินเคลียร์ ไม่รับเงินใต้โต๊ะนะครับนะ อยากจะบอกว่า ในประเทศไทยที่ผมเจอตำรวจเนี่ยนะครับ พี่เต่านี่คือสุดยอดของประเทศไทยแล้ว ไม่เชื่อไปลองถามท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าดู ไม่เชื่อไปถามสสชาดาไทยเศรษฐ์ดูท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยว่ารู้จักพี่เต่าไหม นะ ไปถามนักเลงก็ได้นะครับระดับเจ้าพ่อนะ แม้กระทั่งคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้ว่ารู้จักพี่เต่า นะครับนินจาผมไหมนะ นะครับ พี่เต่าเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย กับผู้ที่ทำผิดนะครับจับอย่างเดียวนะครับนะจับอย่างเดียวตรงไปตรงมานะครับ นะดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นนายกต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่ พี่เต่าเป็นคนตรงไปตรงมาพูดตรงไปตรงมา จะโกรธเขาก็ไม่กลัวนะครับจะย้ายเขาเขาก็ไม่กลัวนะครับเพราะเขาเป็นคนดีเป็นคนของสังคมเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีนะครับ ยี่ห้อเต่านินจาในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ไปที่ไหนคนชั่วก็หวาดกลัวนะ คนดียกย่องสรรเสริญนะครับนะดังนั้นฝากถึงรองนายกด้วยว่า ท่านคิดผิดนะครับเรื่องนี้ท่านคิดผิด นะคิดใหม่ได้นะครับ ผมชนมากับ นักการเมืองทั่วไทย ผมชนมากับข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมมากมายสิบสามปีที่ผ่านมานะครับคนบ้าอำนาจ คนที่คิดว่าตัวเองมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับนะสุดท้ายก็ตายไปนะครับก็มีแต่ เสื้อผ้านะ กับเงินในปากหนึ่งบาทเท่านั้นเองที่อยู่ในปากนะ แล้วก็เผาไปเนี่ยแม้กระทั่งบาทเดียวก็ไปไม่ได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยทำความดีกันมากๆนะครับอย่าบ้าอำนาจกันมาก และอย่าคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่เป็นโตเป็นยักษ์ใหญ่ คุณรู้ไหมครับว่าคุณไปดูชั้นสิบหกของห้องผู้การปวปนะครับว่า เขามียักษ์นะครับอยู่ที่ชั้นสิบหกของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ กองบังคับการปราบปรามประพฤติมิชอบหรือปกปปปชั้นสิบหก มียักษ์อยู่นะครับหลายหลายท่านนะมียักษ์อยู่หลายท่านตั้งเป็นสง่านะอยู่ที่หน้าลิฟต์เลยออกจากลิฟต์มาก็จะเห็นยักษ์ นะครับที่วางอยู่เป็นอย่างสง่าสูงสองเมตรนะ อันนั้นนะคือ คนที่เขาเป็นยักษ์นะ เขานับถือที่อยู่หน้าลิฟต์ชั้นสิบหก แต่ถ้าคุณเป็นยักษ์ที่มีอำนาจนะครับคุณคิดว่าคุณจะรังแกข้าราชการตำรวจ คุณคิดผิดคิดใหม่ได้นะ รับรองได้ว่า คุณ คุณเล่นกับคนผิดอ่ะนะ พวกผมเนี่ยไม่เคยกลัวนักกฎหมาย ที่ทุจริตไม่เคยกลัวข้าราชการที่ทุจริต ไม่เคยกลัวคนที่มีอำนาจที่บ้าอำนาจครับบอกให้เลยว่าพวกผมเนี่ยนะ มันเหมือนคนที่ นะครับสละชีวิตแล้วเพื่อแผ่นดินนะทำงานเพื่อสังคมทำงานเพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อ นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นะดังนั้นเนี่ยพวกผมทุกคนไม่มีใครกลัวนะครับ ผมเจอมาทุกรูปแบบ นะพี่เต๋าก็เจอมาทุกรูปแบบ <coughs> คุณรู้ไหมว่า กว่าเขาจะได้มาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมามั่ง นะ เขาผ่านการจับกุม ไม่มีใครกล้าจับสดอธิบดีในห้อง มีพี่เต่านินจาผมนี่นะครับจับอธิบดีนะในห้องทำงานนะ จับพระนะครับ สึกไม่รู้กี่รูปแล้วที่ทุจริตคอร์รัปชันนะ จับข้าราชการนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะ มากมายครับนะต้องบอกเลยว่าพี่เต่านินจาผมเนี่ยเป็นคนที่จับสดนะครับ นะไปวัดเดี๋ยวนี้เขายังกลัวครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามาตรวจสอบหรือว่ามาทำบุญนะ ไปหน่วยงานทบวงกรมไหนก็แล้วแต่นะครับข้าราชการ มีหนาวหมดนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนต้องให้กำลังใจนะครับตำรวจบกปปปนะแล้วก็ท่านเลขาปปทท่านรองเลขาปปทนะครับแล้วก็นะครับ ปปชบางท่านด้วยนะครับนะที่ร่วมกันจะทำให้เป็นมาตรฐานของประเทศไทยในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะครับอย่าไปหวังรัฐบาลชุดนี้เลยเพราะว่า มีที่ไหนนะครับตำรวจไปจับในทำเนียบโดนด่า โดนตำหนินะครับนะไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับที่ตำรวจทำดีนะ และโดนตำหนิแบบนี้นะ โดนโดนมีเคืองเพราะทำให้ตัวเองเสียหน้าไม่ใช่ครับถ้าท่านเสียหน้าครับผมมีนะครับผมมีโลชั่นนะครับท่านจะเอาไหมครับนะผมมีครีมโลชั่นที่ได้จากคุณหมอมานะครับผมจะไปฝากท่านก็ได้นะครับท่านจะได้เอามาทาหน้าครับท่านหน้าท่านจะได้ผ่องครับนะท่านไม่ต้องกลัวเสียหน้าครับเพราะว่าเรามีครีมนะครับนะที่ได้จากโรงพยาบาลมานะครับเรามีจำนวนมากนะครับที่สามารถเอาไปให้ท่านแล้วก็ท่านเอามาทานะครับนะท่านไม่เสียหน้าแน่นอนเพราะว่าท่านทาครีมผมแล้วเนี่ยหน้าท่านจะผ่องใสนะครับนะนะครับอันนี้คือนะครับ นะมันเป็นโมเดลที่วันนี้เราต้องออกมาพูดให้กับตำรวจนะครับบกปปปแล้วก็นะครับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับ เราจะเห็นว่ามี บุคคลที่มีอำนาจต่างๆเหล่านี้นะครับไปสั่งนะไม่ให้จับนู่นนี่นั่นนะครับ ท่านอย่าไปสนใจนะให้เขาเป็นใครก็แล้วแต่นะจะเป็นนายกหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่จับได้หมดนะครับถ้าทำผิดกฎหมายถ้ามีหมายจับทุกคนต้องบังคับใช้กฎหมายนะต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ศักดิ์ศรีข้าราชการทุกคนมีนะ ไม่มีใครใหญ่กว่าลงจำไว้เลยนะครับนะครับในเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ท่านนั่งอยู่ทั้งวันนะทั้งที่เป็นสวนะครับช็อกกันเนี่ยนะครับช็อกกันในเวลาราชการนะ นะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันแล้วก็ ถามกันด้วยเหตุและผลนะครับด้วยพยานหลักฐานนะ ไม่มีประเภทแบบคุณมาเปรียบเราเนี่ย สิบหกจุดสามศูนย์ น อย่างเงี้ยของพวก ดี เอส ไอ ที่ฟ้องเรามาเนี่ยจะเลือกเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ทั้งสิ้นนะครับนะไม่ว่าจะกี่คดีผมก็พร้อมสู้หมดอะแต่ว่าคุณอย่าเอาเปรียบกันเอาเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น อันนี้ถือว่า คุณต้องไปเปลี่ยนเวลาใหม่ครับเป็นเวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น เมื่อคุณฟ้องมาคุณเป็นข้าราชการคุณต้องลาราชการมานะไม่ใช่มาเอาเปรียบกันตรงที่นะครับ นะ คุณเอาเปรียบผมอ่ะเออ นะต้องเข้าใจเราด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ พรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวใหญ่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของคดีหมูเถื่อนนะครับนะ ผมทราบมาว่า จะมีการแถลงข่าวเรื่องของการจับเครือข่ายอดีตรัฐมนตรีช่วยปอปานะในการปลอมเอกสารราชการนะครับในการนำเข้า หมูเถื่อนมาจากต่างประเทศจำนวนมากนะครับนะซึ่งพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า เอกสารราชการเนี่ยนะครับในคดีหมูเถื่อนหรือตีนไก่สวมสิทธิ์เนี่ยมันมีการปลอมกันมานานแล้วนะตั้งแต่ผมเอาหลักฐานมาแสดงให้ดูนะและพรุ่งนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นเจ้าภาพในการแถลงข่าวนะในการที่จะมีการแจ้งข้อหานะครับกับบุคคลนะครับในเครือข่ายของอดีตรัฐมนตรีช่วยปอปานะครับนะอันนี้ก็เลยมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าหน่วยงานราชการนะครับ มีการปลอมเอกสารมีการปลอมใบขนย้ายนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการจะปราบหมูเถื่อนไม่ใช่ปราบง่ายเพราะว่าเจ้าที่รัฐนะครับให้ความร่วมมือกับคนที่เป็นนายทุนในการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนมานะดังนั้นเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปราบเรื่องหมูหมูนะต้องบอกเลยว่าตราบใดก็ตามนะครับปปชนะยังไม่สามารถนะครับ เร่งรัดคดีหรือในการ ทำคดีให้รวดเร็วนะผู้ต้องหาที่เป็นข้าราชการทั้งหมดเนี่ยเขาไม่กลัวกฎหมายนะเขาไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะยึดทรัพย์ก็ไม่ได้นะครับถ้าปปชไม่ชี้มูลยึดทรัพย์ก็ยังไม่ได้นะ และตำรวจหรือ ดี เอส ไอ เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้จนกว่าปปชจะส่งสำนวนกลับหรือปปชจะทำเองถ้าปปชจะทำเองนะครับก็ยากครับนะ ยากมากนะครับนะ จริงๆ ผมสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษอดีตรัฐมนตรีช่วยปอปาได้ ต้องบอกงี้ว่าผมสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษอดีตรัฐมนตรีช่วยปอปาได้สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษข้าราชการอีกจำนวนมากได้นะแต่เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากจะให้ทางราชการก็คือทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ดีทาง ดี เอส ไอ ก็ดีนะครับทำคดีหลักให้เสร็จสิ้นก่อนนะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับนะ ก็จะมีการไปยื่นหลักฐานต่างๆให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะหรือปปปให้ดำเนินคดีกับข้าราชการนะครับหรืออดีตรัฐมนตรีช่วยพวกนี้ทั้งหมดทั้งหลายแหล่นะครับนะที่มีการปลอมเอกสารที่มีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ นะเรื่องแบบนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า ถ้าเป็นชาวบ้านไม่มีใครอยากยุ่งหรอกครับพอไปยุ่งกับข้าราชการพวกนี้ยุ่งกับอดีตนักการเมืองพวกนี้นะซึ่งค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะ โอกาสที่จะเหนื่อยมีสูงไหนจะถูกฟ้องร้องไหนจะถูก นะครับสารพัดรูปแบบนะก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามีชมรมช่วยเหลือกรรมชมรมนี้นะครับที่ต่อสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมนะครับต่อสู้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูผู้เลี้ยงไก่นะครับทั่วประเทศนะ อันนี้ก็แจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่าเรื่องคดีหมูหมูนะครับแต่ไม่หมูเนี่ยพรุ่งนี้กระทรวงเกษตรก็จะเป็นเจ้าภาพในการแถลงข่าวนะก็ต้องเรียนนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวนะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีกับเครือข่ายของรัฐมนตรีช่วยปอปาในอดีตนะครับที่ดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ พี่น้องประชาชนครับ